ก็สวัสดีครับมีผม joker5นะฮะอยู่เกม HoN นะผมกับฮีโร่มูนควีน วันนี้ก็เป็นมูนสาย ulti นะฮะหรือว่าสายเวทนะครับผมว่าน่าจะเน้นไปทาง ulti มากกว่าเพราะว่าออก re skill มานะครับกับกระทาฟ้าก็คือคนส่งมูนสายนี้มาเยอะมากๆนะครับประมาณเป็น10 คนผมก็
กองหน้าไอ้เขียวเลี้ยวหลบเตรียมจบสกอร์ไปรอสกัดแบบด่วนจีมานีจ๋า
ไม่เข้าใจว่า สายนี้มันดียังไงอะไรยังไงก็เลยตัดสินใจเลือกมา1 ใน
เฮ้ยแผงหลังกำลังโดนแทงไปดูแม่งหน่อยดิเฮ้ย
10 สุ่มมั่วๆมา1คนแล้วก็ลองมานั่งดูดิเฮ้ยทำไมคนเขาเล่นสายนี้กันพอดู1วอลผมก็ถึงบางอ้ออ๋อไอ้เหี้ย
เฮ้ยแผงหลังกำลังโดนแทงไปดูแม่งหน่อยดิเฮ้ยรีบไปปิดรอยรั่วกันโดยด่วน
จุดขายมันคือสิ่งนี้นี่เองนะครับก็ต้องดูว่ามันคืออะไรนะครับ ก็เจอมูลสายเวทเราก็ว่าแปลกแล้วนะครับมึงเจอฟินสายเวทแล้วมึงจะหนาว
เฮ้ยกองหลังแม่งอับชัวร์เลยรีบไปปิดรอยรั่วกันโดยด่วน
<laughs> ไอ้เหี้ยออกจากกอกตุ๊กตาสัตว์นี่จะออกกิมมอต่ออีกโอ้โห ซูมทีนี่แบบเป็นพัน
กองหน้าไอแดงพังแผงหลังไอเขียวซะยุ่ยเป็นทิชชู่เช็ดขี้แล้วมึง
กองมูลคิว 12ตาย5 assist 6นะครับฟินคิว6ตาย5 assist 9อย่างดีที่แม่งคิวมากกว่าตาย นี่ออกพีคง PK ด้วยนะครับ อ่ะ มาดูสักหนึ่งวอลตัวอย่างนะครับอันนี้ดูแบบ จังหวะเต็มไปก่อน เดี๋ยวเราไป slow motion กันอีกทีโคนอสโดมติดไป2สวยครับมูน ulti กด re skill แล้วก็ ulti ครับบิงไปยังไงโอ้โห ดูดิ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 โอ้โหโอ้โห โคตรแรง เรียบร้อยฮะ ยังไงมีโทเค็น ไม่รอดอ่ะเดี๋ยวผมไป replay ภาพช้าให้ดูอีกทีหนึ่ง
นี่มึงเป็นญาติกับบาซ่าปะเนี่ยบุกภาพเดียวเลยเชี่ยเอ้ย
ตอนแรกนะ ในความเข้าใจของผมนะผมนึกว่าเรา ulti อ่ะ เราก็รอให้ ulti มันหมดก่อนแล้วค่อยรีแล้วค่อยกดอีกทีหนึ่งแต่ไม่ใช่นะครับในการใช้งานจริงเนี่ยเขา ulti 2ทีพร้อมกันเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมันจะเดินมาแอบ ulti แล้ว ฟึบอ่ะก่อคูณ2ก็พอมั้ง เห็นไหมว่าเขา ulti เลย บึ๊บ ulti ดิ เห็นไหมว่าเขา ulti ปุ๊บกด re skill นะครับแล้วก็ ulti ซ้ำเลยแล้วก็ blink ไป เห็นปะเห็นแสง ulti ไหม ปกติเนี่ย ulti หนึ่งนะครับอันนี้น่าจะดูปกติแล้วแหละปกติ ulti หนึ่งเนี่ยมันจะเรียก ulti ออกมา เป็นอะไรลำแสงเหรอลงมาโจมตีแบบสุ่มแก่ศัตรูใกล้เคียงสูงสุด12ครั้งต่อ1เป้าหมายคราวนี้ถ้าเรากด2ครั้งอ่ะมันก็จะคูณ2อ่ะ
นี่มึงเป็นญาติกับบาซ่าปะเนี่ย
ปกติมันลงแบบว่าบึ้มเดียว
ท่าเดียวเลยเชี่ยเอ้ย
พอเรา ulti 2 ทีมันก็จะลงแบบว่าทีละ2ทีแบบบึ้ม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  มันก็เลยแบบว่าแรงประมาณนี้จบ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าเขาปรับมานานขนาดไหนแล้วนะครับผม ตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจนะผมมาย้อนดู slow ถึงเข้าใจอ่ะ มูลลี ulti ไอ้บริเคนบอกเย็นเคมูลลี ulti คารวะเลยถ้าเราดู replay ปกติเราจะไม่เข้าใจเว้ยเรานึกว่ามัน ulti ธรรมดาแล้วก็ค่อยรีเพื่อแบบ ulti ต่อเนื่องไม่ใช่แม่งกดพร้อมกันเลยมันจะลง ที อ่ะตอนนี้ก็ออกมาเป็นเกาะ60นะครับเกาะชมพูนะฮะ เอาซ้าไม่ได้ตีเลยทีเดียว ลำแสงมันยังติด mini stun ด้วยนะครับ อันนี้ก็ช่วยให้ ulti แรงขึ้นเพราะว่าเป็น
Those who do not bow shall lose their heads.
เวทก็ลด ก่อเวทลงไป เจอฟินละร้องไงเจอฟินใส่เวทน่ากลัวกว่า <laughs> ไอ้เหี้ยฟินงงๆ ก็เหมือนเดิมครับส่ง replay ส่งได้ที่เพจ Facebook นะครับคอมเมนต์เลขดีแมทกาตัวไว้ที่รูปประจำตัวเพจนะครับ เราลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผม กดติดตามเพจกันด้วยนะครับตอนนี้ 5,000 sub แล้ว
I will solve this problem.
แต่ก็ไม่ได้ลงอะไร เพราะว่าลงอะไรคนแม่งก็ส่ง replay ส่ง replay replay ก็เลยแบบปล่อยว่างๆไว้อย่างนั้นก่อน เอาไว้ถึงวันที่ฮอนปิดแล้วค่อยไปทำเพจเพราะว่าตอนนั้นอาจจะไม่มี replay อะไรเกมอะไรมาดูหรือว่าถ้าอาจจะรับ
ไอ้นี่มึงเอาเด็กอนุบาลหรือคนพิการมาแข่งวะกูนึกว่าเกณฑ์หมู
replay เกมอื่นมันก็ต้องเป็นเรื่องของอนาคตครับตอนนี้เราโฟกัสแค่ปัจจุบัน ผมไม่รู้ว่าฮอนจะอยู่ถึงอีกกี่เดือนกี่ปีแล้วก็อยู่จนวันสุดท้ายผมก็ไม่แบบ เขาเรียกว่าอะไรวะ ไม่ช่างอนาคตเกมทุกเกมมันมีวันปิดอยู่แล้วอยู่ที่ว่าเมื่อไหร่เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นอ่ะ
Stop.
ช่างแม่ง
My path.
แต่แบบจากพยากรณ์อากาศถุยไม่ใช่จากการคาดเดาผมนะผมว่าไม่น่าเกินสิ้นปีเนี่ยไม่น่าเกินเดือน12ปีเนี่ยอะ ยังเก่งไม่น่าเกินสิ้นปีแล้วถัดไปอีก3เดือนนะประมาณเนี้ยไม่น่าเกิน มาอีกแล้วครับลีตี2ทีโอ้โหดูดิบึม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 ตัวทองไม่ติดเหรอ อ๋อ
Ultimate Warrior.
ตัวทองรอด ถ้าไม่มีตัวทองนะครับหน้าสั่น
Payback.
ใครบอกอะไรเนี่ยเป็นไงเจอมาริเคนกูเดี๋ยวเจอนี่ฟิงยังมีหน้าขัวอีกเหรอไอ้สัส เอาของเฮียอะไรมึงเนี่ย
Stop. Guide my path.
อ่ะสายนี้ก็โอเคนะสำหรับแมตช์นี้เพราะว่ามีวิลเลคอยตันแล้วก็มีคูณคอยโดม ถ้าแบบ ulti สวยๆแบบจังหวะตรงนี้นะมันก็สวยงามนะ มีการติ๊กต้องการครับโอ้โหวิลเลโคเด็กพึ่งสังเกตนะครับผม กดเทไปหนึ่งทีครับตรงนี้ ไม่รู้มีวอร์ดเปล่าครับ
Oppose a sovereign
ว่าไงฟินนี่ <laughs> ฟินฟาร์มอยู่
Nation.
ระวังมาริเคนปาดามาล่อนะ เอาปาดามาแล้วครับ ก็ตอนนี้สกอร์ 36-45 นะครับเสียเปรียบทั้งสกอร์แล้วก็ barrack นะครับโดนก่อนไป2บาร์เกมนี้จัดว่าเสียเปรียบผมไม่รู้ว่าถ้าเราไปเล่นสายเนี้ยแล้วถ้าแพ้เนี่ย ทีมจะโทษเราหรือเปล่าอ๋อเฮียวิเล มึงทำอะไรมึงวะ แต่ดู replay ก่อน
Do not fear. Do not think you can defeat me.
อ่ะ ยังไงบาดบิงมาวิเลเฮกตัน นี่โคเด็ก ulti สายนี้ก็โหดนะก็คือถ้าโซโล่ฟินน่าจะไม่มีปัญหาเลือด 1,500 ไอ้ 1,500 ไม่ตายวะ ถ้าประมาณ 1,200 1,300 ตายแน่ ฟินนะครับออกสนับมือกิมมอจอกเวทสเปล
Guide my
สายซูมนี่สายซูมสายซูม โหตันล่างปลอมไปคูณ2ครับแล้ววาร์ปกลับเรารอด ไปเอาของอย่างนี้ damage ทั้ง240กว่านะเยอะกว่าฟินอะฟิน damage 167ไอ้สัตว์มูนยังเยอะกว่าอีก
Take me lightly.
เฮ้ยทำไม damage มันเยอะวะเอ็มผ่าก็ไม่ได้สิงนะ damage เยอะกว่าหมาอีก damage 244 damage หมา228ไหนดู damage โคนอสดิดูโคนอสเอ็มผ่านสิงไม่สิงก็244เฮ้ยไอ้เหี้ย damage แม่งเยอะกว่าทุกตัวเลยนะเยอะกว่าโคนอสอีกแต่แบบว่าขาดแค่ตีไวอ่ะ คือถ้าไม่มีชิ้นตีไวมันก็ตีแรงแล้วก็ตีไวนะสายเนี้ย ออกมาเป็นเจาะเกาะเวทครับผมว่าเมื่อกี้ดีแหละไอ้เกาะอันนั้นนะ แต่อันนี้มันก็เจาะเหมือนกันดีคนละแบบถ้าอย่างมาริเคนมีเกาะกันเวทเนี่ยไอ้สีม่วงเนี่ยอาจจะทำได้ดีกว่า แต่ถ้าเกาะ standard 5เนี่ย ไอ้รถเกาะนั้นน่ะน่าจะแรงกว่า นะครับ ulti แล้ว blink ไปโอ้โหดูดิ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 
เต็มบาทาล่อซะมือ
โอ้โหเหี้ย creep พัง
แตกกันไปมืออย่างเทพอวตารอย่างหรูไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเทพทรูมาเอง
โอ้โห ผมว่าโซโล่นิ่มว่ะถ้าตัวไหนไม่มีตัวทองนะ ulti 2ทีแล้ว blink ใส่หาเนี่ย
Those who
ผมว่าตายอ่ะจริงๆ
shall lose their heads.
โอ้โหเอ้าแล้วเข้าไปตีในโดมทำไมอ่ะโอเคได้อยู่ อ๋อมันก็เกียนอยู่เหมือนกัน ถ้าระยะเจอกัน 1-1 นะแล้วไม่มีตัวทองนะผมว่าน่าจะโดนหมดอะ
I have bested my
โอ้โหเฮียบัตรโคเด็กได้คิวเลือดเด้งมาครึ่งนึงครับผม ยังไงฟินบิงไปแล้วพูนี่ ฟินบิงฟินบิงฟินบิง ดูถูกฟินและซูม จึกอุ้ยเลือดครึ่งหลอด หมุนก็หนีออกมาได้ครับผม น่าหนุกน่าหนุกสายนี้น่าหนุกแต่อาจจะใช้ของเยอะนิดนึง โอ้โหของแม่งชิ้นแพงๆทั้งนั้นอ่ะ 5,000 กับ 4,000 4,200 แต่ไม่มีคาถาฟ้าไม่รู้ทำได้เปล่าน่าจะได้นะแต่ก็ต้องมีคาถาฟ้าก่อนนะมั้ง ถึงจะแบบจะแรงจะ work ตอนนี้สกอร์ห่างกัน8ตัวนะครับผม อ่ะก็สำหรับใครที่ไม่มีคอมอยู่บ้านก็นั่งดูคลิปไปก่อนนะครับใครมีคอมก็เล่นไปนะเพราะว่าร้านเกมปิดนั่นแหละอยู่บ้านช่วยชาติ น่าจะมีโครงการแบบอยู่บ้านช่วยชาติ <laughs> ก็คือตอนนี้คุณอาจจะช่วยคนอื่นอะไรไม่ได้นะคุณไม่ติดเชื้อเพิ่มเนี่ย ในมองอีกในหนึ่งแปลว่าคุณไม่ต้องเป็นภาระเพิ่มเท่ากับคุณช่วยแล้วนะ
Will solve this problem.
ไม่ แบบเหมือนโครงการ ง่ายๆนะถ้าทุกคนไม่ทิ้งขยะทุกคนก็ไม่ต้องเก็บขยะอันนี้เหมือนกันนะถ้าทุกคนไม่เป็นโรคก็ไม่ต้องไปรักษานะครับ พวกคนอื่นก็เบาขึ้นก็อยู่บ้านกันไป
Stars, guide my path.
<laughs> ดู Netflix Pornhub อะไรก็ดูกันไป <laughs> ใช่ไหมปิดเทอมมันด้วยอ่ะมีโมทงมือถือก็ดูคลิปเล่นเกมโทรศัพท์
Do not fear.
พลางๆอยู่บ้าน safe สุด แล้วก็ในไทยคนติดประมาณตอนนี้หลักที่ผมอัดคลิปก็คือประมาณ
Do not think you can defeat me.
300-500 แล้วนะแต่ผมว่าความจริงคนอาจจะติดเยอะกว่านั้นแต่ว่าคนไม่มีตังค์ตรวจก็เลยไม่รู้ว่าตัวเองเป็น
Solve this problem.
เฮีย 7,500 ผมยังไม่มีเงินตรวจเลยสัตว์ ตรวจแล้วกูต้องตรวจอีกปะวะเพราะว่าถ้าตรวจปุ๊บออกไปใหม่ก็ไม่รู้ว่าติดมาอีกหรือเปล่าอะไรเงี้ย
I have bested assassins before.
ยังไงจังหวะนี้เฮ้ยโอ้โหล้วงหลังเฮ้ยล้วงฟินโอ้โหฟินตายฮะโอ้โหหมาวิเลล้วงฟินก่อนเลยครับโอ้โหเจอวิชั่นแฮกครับวิเลตายเหมือนกันนะครับยังไงหมากดแยกล่างไปฮะซัดกับมาริเคนอยู่เฮ้ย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 
โอ้โหยิงอย่างกับโรนัลโดอนาคตดาวตะโกน
นี่มูนมาแล้วมูนพลังมูนโอ้โหแห้งโอ้โห ไอ้เหี้ยแม่งแรงจริงว่ะ
ที่นี่ไม่มีแบบคนอื่นยิงบ้างเหรอฮะ โอ้โหกดที่มึงใช้แบบนี้สงสัยไม่มี
โอ้โหตายหมดครับซัดไป3ครับผม
เดียว
ไอ้เหี้ยชอบอ่ะ
Those who do not bow
ตอนแรกนึกว่ามัน ทับกันตอนแรกเลยนะความเข้าใจแรกเลยนึกว่าสมมุติว่า
lose their heads.
ulti ทีนึงได้ 18 ทีพอลง18ทีหมดปุ๊บกด
Do not fear.
re skill แล้วลงอีก18ทีไอ้เหี้ยแม่งสามารถบึ้มบึ้มพร้อมกันได้2ทีเลย มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
เฮ้ยกองหลังแม่งหลับชัวร์เลยรีบไปปิดรอยรั่วกันโดยด่วน
แจ๋วแจ๋วจะได้แบบเพิ่มความหลากหลายในการน่าเล่น
Will solve.
แต่ตอนนี้บ้านมึงแตกกันนะเพื่อน <laughs> เป็นเจโนไซด์ครับผม
I have bested assassins before.
และสร้างความเสียหายคิดเป็น 75% ของพลังโจมตีเวทในรัศมี 250 เป้าหมายหลักๆยังไง
ตบหน้าไอ้เขียวเลี้ยวหลบเตรียมจบสกอร์ไปรอสกัดแบบด่วนจีมานีจ๋า
เอาไม่เอาแบทสมิธมา เอ้ยโอ้โห จึกหูยเฮียฟินไอสัตว์โอ้ย
Do not fear.
ซูมทีกับตาย เอาเรื่องเย็ดเคมีกิมมอแล้ว ไม่รู้มีนานยัง ฟินใส่เทือน กิมมอช่วยอะไรเนี่ย
Guide my path.
บวกอินสเต็งเอบวกสเต็งเอจีอินนะครับปกติแล้วคูดาวแล้วคูดาว 20% นะครับ15อะไรวะ15เมจิคืออะไรดูดเลือดเหรอ
I will solve this problem.
สร้างความเสียหาย30หน่วยต่อวิมันเหมือนมีแบบว่าพิษตกค้างเวลาซูมปุ๊บ มันจะมี damage ต่อท้ายนิดนึงใช่ไหม
Oppose a sovereign
แต่ก่อนมันบวก 15% ของ
do not
skill นะสมมติ skill 1,000 แม่งบวกอีก150นะแล้วไม่ทับด้วยนะบวก2อันคือมึงบวกอีก
damnation.
ทุกท่านโปรดยืนไว้อาลัยกับการจากไปของการเร็ตเบลด้วยครับ
150 2 อันได้ damage เพิ่มมา 300อ่ะ แต่นี้แม่งทับเป็นลบ cooldown ไปแล้ว
Do not think you can defeat me.
แต่แบบคนไม่ค่อยออกนะ ถ้าตัวที่ cooldown ไปเยอะนะ อย่างเช่นโคนอสนะ100 วิลดไป20 วิก็ถือว่าลดเยอะนะ แต่ฟินแม่งซูมไอ้เฮีย10 วิ ลด2 วิไม่คุ้มว่ะ2 วิอ่ะ
Compose a song
เจอโคเด็กฉีดหน้าไป
Damnation.
ว่าไงฮะตายตัวหนึ่งครับ จะเดฟไหวหรือเปล่าครับผม มาริเคนแม่งน่ากลัว โอ้โห มีบัสโคเด็ก
Those who do not bow shall lose their heads.
ฟิชนแฮกมีคาถา ฟ้ามี ใบโอ้ มีทุกอย่างครับผม น่ากลัวเลยคือฟิน <laughs> เอาเดฟไงไหว
กองหน้าไอ้แดงพังแผงหลังไอ้เขียวพายุเป็นทิชชู่เช็ดขี้นะมึง
โอ้ยป้อมแตกนะเอาโคนอสยังไง วินเลไปเฮกก่อนครับ แล้วโดมไป2ตัวครับ จังหวะนี้ อ้าวโดมโดน3ครับ รีโดมครับ ยังไงมูล รอรี skill อีก5วิครับผม แต่ว่าโคนอสโดมหมดแล้วครับ เจอใบครับผมยังไงมาจังหวะนี้พี่เกมได้หรือเปล่าครับบึ้ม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 โอ้โหแห้งแห้งแห้ง
ระดับกูนี่เบ็คแฮมยังไหวโรนัลโดยังนี้บอลจบไป
จัดไป 2แบทสมิธ
ข้อเช็ดเท่ขนาดนี้วอนพี่ซิโก้ว่า
แบทสมิธเก็บไป 3โอ้โห ฟินพีเคหนีไปครับโอ้โหบัตรก็หนีตาม
บ่อยก็รู้ว่าเทพทรูมาเอง
แต่ระยะมันสั้นไปหน่อยวะ มึงออกจัสเปียได้ไหมเพิ่มระยะได้ไหม โอ้โหฟินแม่งสูงโคตรเจ็บ
Guide my path.
อ๋อไอ้เฮียบัฟความแรงนี้มันของตุ๊กตาพิษต่อท้าย ทีมนู้นเหนือมนุษย์จังวะ เดฟไว้ได้นะครับ กูคารวะเลย
Let us
โอ้มันต้อง combo กับตัวอะไรสักตัวหนึ่งวะ ฟักก่อแบบดูดมูมูแล้วก็แบบ คนออสโดมมูนยัด ulti อะไรเงี้ย ผมระยะมันสั้นไว้หน่อยนะ ต้องอยู่มูมูจริง
The stars.
แต่ถือว่าก็ได้อยู่นะครับ มิติใหม่แห่งการเล่น วิลเลเฮครับ ฟินและสตัน อันตีโคเด็ก สวย ยังไงเจอบัตรโอ้โหตายครับ ยังไงบัตรมีบาเรดอลฮะวิ่งหนีหมาอยู่ครับผมยังไงหมาไล่ตะปบอยู่จึก ทีเดียว ทีเดียวนี่
นี่มึงเป็นญาติกับบาต้าปะเนี่ย
ออกมาแยกล่างเลยครับผม
ผ้าเดียวเลยเชี่ยเอ้ย
Guide my path.
กอของเว้ยน่าจะตันแค่นี้เอ้ยได้อีกอันนึงอ่ะไม่เอาไอ้กอชมพูแบบเดิมก็ดีอยู่แล้วอ่ะ ไม่เอาแยกล่างแล้วออกมาตีออกมาลอยบ้านเหรอ นี่รี skill ไปครับ ulti หายเลยใบ โอ้โหวิจินแฮกเก็บไป2ครับกลัวยังอยู่ด้วย กลับไป def ก่อนครับ ดี skill cooldown อีก7วิ
That is a good plan.
เฮ้ยกองหลังแม่งหลับชัวร์เลยรีบไปปิดรอยรั่วมาโดยด่วน
แตกนะอ้าวเอาโคนอสซื้อเกิดมาครับมาแล้วครับรีไปแล้ว
Those who do
รีไปแล้วรีไปแล้วรีไปแล้วโอ้โหรีไปแล้วโอ้โหแม่งกดตัวท้อ
โหดกระโดดยิง
ไอ้เหี้ยแบทสมิธแห้งโอ้โหกดแยกล่างตีด่วนนะผม
อวตารอย่างหรูไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเทพ
ยังไง อุ้ยโคนอสโดม โอ้โหตายครับ ซื้อเกิดมาบวกต่อครับแล้วเรียบร้อยครับผมเดฟไปได้ ครับ
Who's on top now?
ไอ้เหี้ยแบทสมิธหายโคตรไวเลยอะ แต่ว่าระยะมันแป๊บเดียวอะ โง่อันตีคูลดาวนานอยู่นะ90วิ ถ้ากิมมอมาก็ลดไปได้10กว่าวิเหลือนาที
The stars
ครอบสวย
guide
มีขิงโคนอสไอ้มีแขวะ
Oppose a sovereign,
ว่าครอบสวยครอบเพื่อนตายครอบให้เพื่อนตายอะไรประมาณนี้
met damnation.
ว่าไงฟินเฮ้ยฟินมึงออกกิมมอสองอันเลยเหรอวะ นี่มันช่วยอะไรเหรอวะ
I will solve this problem.
ไม่รู้เหมือนกันนะบอกกิมมอสองอันช่วยอะไร ไม่รู้มันทับหรือเปล่า
I have
หรือจะลด cooldown จาก อันหนึ่ง 20% เป็น ลด2ทีอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ
That is a good plan.
อันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกันนะ ถ้ามันไม่ทับอะสมมติว่า cooldown 100ลดไป20เหลือ80วิ
Will guide
ออกอันหนึ่งก็80ลดไปอีก 20% อะไรอย่างงี้ป่าววะ จะเหลือนาทีกว่าเหลือ60วิอะไรประมาณนี้ไหม ออกกันเวทกันหมดเลยครับผม
Oppose a sovereign and be met with damnation.
ออกกันเวทกัน1 2ตัวมันแค่มีกันเวทครับโอ้โหฟินกิมมอสองอันจริงวะเฮ้ย เล่นสายปกติช่วยเพื่อนที่บ้านนี่จีไปแล้วเนี่ย
กองหน้าไอ้เขียวเลี้ยวหลบเตรียมจบสกอร์ไปรอสกัดแบบด่วนจีมณีจ่า
ตอนนี้ก็จัดไป23คิวแล้วครับผมก็คิวเยอะสุดใน10ตัวนะวิชนะกดไป19นะครับฟินคิว7ตาย10นะครับ ตายเยอะกว่าคิวละตอนแรกจะได้ซูมดีๆหน่อยหลังๆแห้ง ฟินคิว10ตาย10มีปลดอาวุธด้วยนะฮะ แต่มีฟินวิสเล่โคนอสก็มีรีสกิล ดูดเลือด มือสายฟ้านะฮะ ซาเวตเมด อิงบิสลิตี้โอเคตอนนี้เอาใจเอาไหมครับวิสเลเฮกให้ก่อนนะครับตีก่อนนะครับสวย หมุนได้คิวครับ อันติตัวเดียวไม่คุ้มครับต้องจังหวะมูมู
Do not fear.
วินแฮกตายไปก่อนถือว่าโอเคนะวินแฮกก็เล่นดีอยู่อ่ะแม่งตัวสำคัญคิวเยอะสุดอ่ะ ต่อจังหวะนี้โอกาสสวนกลับได้ขึ้น โอ้ยฟินซูมแรงจริงไม่เถียงเลยอ้าวสวยโอ้โหโดมโดน3ครับจังหวะนี้มูนต้องมาแล้วโดม3โดม3
ล่อซะมือแหก
โดม3โอ้
โอ้ยิงอย่างกับโรนัลโด
ยโดม3
ยิงไม่หยุดแบบ กดต้องเพิ่ม
วิแฮกซื้อเกิดครับ
เป็นไอดอล
โอ้โหตายเรียบร้อยแล้ววิทสเลตัวเดียว ทำไมติดโดมโคนอสอันตีไม่ทำงานเหรอ เหมือนโดดไปในโดมแล้วมันไม่พึบอะ เพราะว่าเอ็มผ่านไม่ได้สิ่งด้วยใช่ไหมเมื่อกี้นี้ เลยอดเลย โอ้โหมีงานมาริเคนตายแล้ว เอาไงดีครับโอ้เหลือบาร์เดียวครับไอ้วิทแฮมีกล้วยด้วยครับ อยู่เร็วอ้าวมูลมีเกิดอีกทีนึง
เฮ้ยกองหลังแม่งหลับชัวร์เลยรีบไปปิดรอยรั่วกันโดยด่วน
น่าจะพอไหวอยู่ บิงไปว่ายตก คนนอนก็ซื้อเกิด อีกบาร์เดียววาแม่งยังไม่ได้สักบาร์เลยอะได้ข้างนอกไปนิดเดียวเองอะ ผมว่าเล่นสายนี้แล้วถ้าทีมแพ้เรามีโอกาสโดนด่านะ จริงมาเล่นชาโดว์สายเวทอะเฮ้ยมึงออกของเฮียอะไรของมึงเนี่ยโดน แต่ฟินสายเนี้ยไม่ต้องเสิร์ฟ
I have bested
<laughs> โดนแน่แน่
I will solve this problem.
ฟาร์มไปครับโคนอสก็ของขาดเยอะนะครับก็ มีสนับเป็นชิ้นเล็กนะครับอันนี้ก็เป็น hyper ได้อีกนะครับแล้วก็ดูดเลือดนะครับขาด2ชิ้นกว่าเลย50นาทีถือว่าของช้านะไอ้เหี้ยโอ้โหไอ้เหี้ยแม่งตาย17คิว9ตาย17ดีเป็น CM นะครับเป็น NM นะมึงเอ้ ย
Pose a sovereign and be
นี่ มาเอาเรื่องว่ะ
Payback. I will solve this problem.
ไงโคนอส ไปครับเพื่อนออกบนแล้วครับโคนอสมาไม่มาครับ
Star,
โคนอสไม่มีบูทวาร์ปด้วยครับก็จะวิ่งตามมาไม่ทันแน่นอนนะครับผม
guide my path.
อ้าวแล้วยังไงวิสเลตันมาริเคน มามูนมาสตันอันติรีสกิลบึบบึบบึบบิงไปครับโอ้ฟิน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  โอ้ย วิสแฮกมีตัวทอง เอาได้อยู่
เฮ้ยนี่มึงเอาเด็กอนุบาลหรือคนพิการมาแข่งวะคุณนึกว่าเกมโห
ยังไงมาริเคนมาริเคนเจอซันครับ สวย โอ้ยฟอร์ดคิว
กองหน้าไอ้เขียวเลี้ยวหลบเตรียมจบสกอร์ไปรอสกัดแบบด่วนจีมานีจ่า
มาฟอร์ดคิวว่ะเฮียหมาแม่งเอาเรื่องว่ะเอาโคนอสไม่มาวอชนะเฉย
เฮ้ยแผงหลังกำลังโดนแทงไปดูแม่งหน่อยดิเฮ้ย
ปกติโคนอสอยู่วอแพ้ทุกไฟเลย
แผงหลังกำลังโดนแทงไปดูแม่งหน่อยดิเฮ้ย
หรือว่าเป็นพ่อโคนอสโดมวะ ไอ้เหี้ยโคนอสไม่อยู่มันชนะใสเลยอะ ชนะเฉยชนะแบบตายตัวเดียวเองอะ
กองหน้าไอ้เขียวเลี้ยวหลบเตรียมจบสกอร์ไปรอสกัดแบบด่วนจีมานีจ่า
ตายแค่ผ่านอะ เฮ้ยเหี้ยโคนอส แล้วโอ้โหเจอตี2ทีครับผม เรียบร้อย
กองหน้าไอ้เขียวเลี้ยวหลบเตรียมจบสกอร์ไปรอสกัดแบบด่วนจีมานีจ๋า
ได้อยู่ได้อยู่วิแจ็คตัวเดียวไม่ใช่ปัญหามูล ไอ้เคียกดแยกล่างตีแม่งเลยแยกล่าง skill ตีบ้านไปเลย
เฮ้ยแผงหลังกำลังโดนแทงไปดูแม่งหน่อยดิเฮ้ย
เฮ้ยวิลเล่ช่วยเพื่อนดิโอ้โหวิลเล่ปั๊มของอยู่ครับ ปั๊มยาอยู่เฮ้ยได้เอ้ยช่วยตีดิวิแชงมาโอ้โหรี skill ยังไงโอ้โหตายครับ
เฮ้ยแผงหลังกำลังโดนแทงไปดูแม่งหน่อยดิเฮ้ย
โอ้ยหมานิดเดียวหมาไม่เอาเป็นทางวะโอ้โหยังไงกดแยกล่างหมาวิลเล่เอ้ยวิลเล่หมาเอ้ยฟินมาโอ้โหยังไงครับยังไงจังหวะนี้เรียบร้อยครับฟินตายครับหมาตันไปหลบได้ เอ้ยยังไงวินแฮกมาวิสเลครับเจอใบครับผมหมาอุ้ย เรียบร้อยอันติไปหน้าสั้น ตอนนี้สกอร์กลับไปนำแล้วครับ หุยเหลือ2ซีกอีแค่ผมว่าจังหวะเมื่อกี้แม่งน่าได้ยิบหายน่าได้หมด3ทางอะ ไปครับเอาของต่ออะ มาโหดจังวะ โอ้ของแม่งฟูวิงโบมงกุฎแยกล่างเกนจูโร่ดูใหญ่โอ้โห ฟู6ชิ้นนะครับ
ระวัง
ระวังเอ็มพาสิงแม่งโอ้เอ็มพามีม็อกว่ะมีม็อกมีเสกมีรถเกาะมีกระถาฟ้าสวยงาม
ทุกท่านโปรดยืนไว้อาลัยกับการจากไปของการเร็ตเบลด้วยครับ
มาเลเซียนก็หน้ากากดูใหญ่นะครับ
I do not have time for your questions.
สังเกนซาเวทฮาร์ด ก็ของยืนเต็มที่แต่ damage หมามันก็แรงอยู่เหมือน กันนะครับยืนไม่
Do not think you can defeat me.
อยู่ โอ้ฟินว่าไงอัปเดตของน้อย <laughs> ไอ้เหี้ยเหมือนเดิมครับกิมมอเจาะเกาะตุ๊กตา
I can solve this problem.
โทเค็นอยู่ใครอ่ะอยู่ของหมาเหรอ อยู่ในบ้านเหรออ๋อนี่โทเค็นอ๋อไม่ใช่เฮีย
That is a good plan.
ตีคองทิ้งเหรอวะ หมามีแต่กล้วยอ๋อคองอยู่กับวิสเล วิเลก็โอเคอยู่ครับรอตันรอปลดอาวุธให้เพื่อน อีกซิกเดียวครับตอนนี้สกอร์กลับมาพลิกนำ
Let us.
ว่าไงคนน็อต <laughs> เฮ้ยมาอย่าลึกมาอย่าลึก โดนใบนะ
I have
อ้าวชิบหายแล้วหมา
assassins before.
วิแจ็คอุ้ย เอาเปิดดันครับ
Do not fear.
มาเคนเวอร์โอ้โหเทนตี้ มูนมาแล้วโอ้โหเยี่ยมันกดตัวทองหมดเลยโอ้โหฟินฟินฟินโอ้โหฟินบัตรนาสันแบสมิธเรียบร้อยครับผมจัดไป 2 โอ้โห
สุดยอดกล้วยทอดสอง ฝีมือยังเท อวตารอย่างหรูไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเทพทรูมาเอง
เจอบัตรโคเด็กไปครับ
Nemesis.
ตอนนี้ฝั่งฟินเหลือ2ครับฟินก็บัตรแล้วผม หมาแม่งไม่ตายมีดูใหญ่ตีกลับมาเลือดเต็มเลยเจอใบไปว่าไงครับมาริเคนโอ้โหเซช่วยปลดอาวุธครับโคนอสโดมครับผม
แผงหลังกำลังโดนแทงไปดูแม่งหน่อยดิเฮ้ย
โชคดีนะที่ฟินไม่มี damage อะโดมงี้เพื่อนน่องแน่ โชคดีโชคดีที่ฟิน
Smackdown.
โอ้ย
Nemesis.
เรียบร้อยครับเกมพลิกเฉยเลย
นี่มึงเป็นญาติกับบาต้าปะเนี่ยผูกผ้าเดียวเลยเชี่ยเอ้ย
ตอนนี้มูนก็ kill ไป 30ตัวครับ โอเคอยู่นะใส่นี้
เฮ้ยแผงหลังกำลังโดนแทงไปดูแม่งหน่อยดิเฮ้ย
ยอมเลย สงสารมาริเคนไว้ เฮีย
Champion of Double tap.
ยืน <laughs> จนขา
Nemesis.
เฮ้ยนี่มึงเอาเด็กอนุบาลหรือคนพิการมาแข่งวะกูนึกว่าเกณฑ์หมู
ลากเลยฮะ โอ้ฝั่งตรงข้ามวอร์ดเยอะมากอ๋อไปตายของตก
กองหน้าไอ้เขียวเลี้ยวหลบเตรียมจบสกอร์ไปรอสกัดแบบด่วนจีมานีจ่า
นี่ มีบิงหลบ เอาได้อยู่
กองหน้าไอ้เขียวเลี้ยวหลบเตรียมจบสกอร์ไปรอสกัดแบบด่วนจีมานีจ่า
โอเคครับอีก8 วิวิจิแฮกจะเกิดทันหรือไม่ ทันหรือไม่ครับโคนอสเร็วๆทันไหมทันไหมหนึ่งแล้วเกิดแล้วครับผมเกิดมาคือโกตัวทองก่อนเลย มาสไลด์หนีไปได้ครับเจอใบครับผม
You is such a
ยังไงตอนนี้ยังไงรี skill อีกทีนึงโอ้โหเจอเทหลบได้ไม่รอดนะผม หมาขวิดไป เจอเซกอ้าวชิบหายแล้ว เอ้า <laughs> ไอ้เหี้ยคลิปตีบ้านแตกก็โอ้ยลังมันเลยก็ไปเลยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าผมอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับวันนี้ก็ไปแล้วครับบ๊ายบาย MVP แน่นอนมูนลองไปเล่นนะครับสายนี้ ถ้าไม่มีตัวทองก็สบายใจได้ อ่ะบ๊ายบาย